ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรม ทั้งหลาย การบรรยายธรรมะ ในตอนนี้ตอนค่ำนี้ จะพูดกันอย่างที่เรียกว่าบรรยายธรรมตามธรรมดา หรือปาฐกถาธรรม เพื่อประหยัดเวลา มันง่ายแก่การฟัง โดยเฉพาะ ผู้แรกสนใจ ไม่ต้องมีพิธีรีตองไม่ต้องมีอะไรไม่ต้องพูด รักษาธรรมเนียมหรืออะไร พูดตรงไปตรงมาอย่างนี้เรียกว่าบรรยายธรรม เมื่อตอนกลางวันก็ได้พูดกันถึงเรื่อง ความหมาย ของ มาฆบูชา ว่าเป็นวันพระอรหันต์ พระอรหันต์ เป็นผู้สูงสุดสูงสุดคือมนุษย์ จบความเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์ที่เต็มสมบูรณ์ที่สุด ทีนี้เราก็ยังไม่เต็ม เราจะพยายามให้เต็มเราจะเดินตามรอย ทำตามรอยของพระอรหันต์ ก็ต้องดูว่ามันตั้งต้นกันที่ไหน แล้วก็ไปจบ กันที่ไหน เรียกดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นมามันจึงจะจบ มันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นเรื่องมันจึงจะจบ ในที่นี้นั่นขอให้กำหนดกันง่ายๆอย่างนี้ก็แล้วกันว่า เรื่องเกี่ยวกับความสุข มันมีอยู่สามระดับ สามชั้นหรือสามระดับ เราก็ดูให้เห็นว่าเป็นอย่างไร ระดับไหนเป็นอย่างไรระดับไหนเป็นอย่างไร ระดับต้นที่สุด มันก็เป็นเรื่องของคนธรรมดาสามัญระดับสุดท้ายก็เป็นเรื่องของพระอรหันต์ ความสุขอันดับสุดท้าย ความสุขอันดับสุดท้ายก็เป็นเรื่องของพระอรหันต์เรื่องเดียวกัน นั่นขอให้ตั้งใจกำหนดจดจำเรื่องความสุข สามระดับนี้เป็นหลักเกณฑ์ที่แน่นแฟ้นมั่นคงก็ได้เหมือนกัน มันก็จะง่ายดี หรือว่าจะใช้เป็นหลักทั่วๆไป กระทั่งเด็กๆกระทั่งผู้ใหญ่ผู้เฒ่าชาวบ้านชาววัดเนี่ยก็ขอให้ มีหลักเกณฑ์อันนี้เข้าใจหลักเกณฑ์อันนี้ เอาพูดกันถึงเรื่องความสุขสามระดับ นี้ ให้ชัดเจนลงไปยิ่งกว่าที่ พูดมาแล้วตอนกลางวัน ในตอนกลางวันก็พูดเรื่อง ไม่ใช่ตนไม่เห็นแก่ตนนะเต็มที่ ในฐานะเป็นเรื่องความสุขอันสุดท้าย แต่ก็ไม่ได้ระบุให้เห็นว่าเป็นความสุขอย่างไร ที่นี่ก็เอาว่าเป็นอันว่าจะพูดกันในแง่ของความสุข โดยเอาสิ่งที่เรียกว่าความสุขเป็นหลัก สำหรับตั้งต้นสำหรับวัดสำหรับอะไรไปตามเรื่องของมัน เพราะเรื่องของความสุขนี่เป็นเรื่องของสัตว์ของคนทั่วๆไป ซึ่งล้วนแต่ต้องการไอ้สิ่งที่เรียกว่าความสุข เรามาศึกษาตามหลักพระพุทธศาสนา เพราะว่าในศาสนาอื่นเขาก็มีหลักการหรือกฎเกณฑ์ในตามหลักของเขาแล้ว แต่ยังขอยืนยันว่าในที่สุดไปหาความไม่เห็นแก่ตัวนะ ไม่ว่าศาสนาไหนจะไปจบสูงสุดอยู่ที่ความไม่เห็นแก่ตัวด้วยกันทั้งนั้น วิธีมันแตกต่างกันในการปฏิบัติ หรือว่ามันใช้ความเห็นแก่ตัวในความ หมายในลักษณะที่มันต่างกันมันก็ได้เหมือนกัน อย่างของยิวอย่างของคริสต์อย่างของอิสลามอย่างของฮินดู มันก็ มุ่งหมายที่จะไม่เห็นแก่ตัวถึงจะมีพระเจ้าก็ ไปอยู่กับพระเจ้าไปเป็นส่วนของพระเจ้าไปเป็นอันเดียวกับพระเจ้านี่มันก็เป็นเรื่องที่หมดตัว อันนั้นจำไว้ก่อนก็ได้ยังไม่ต้องวินิจฉัยก็เดี๋ยวนี้จะวินิจฉัยแต่เรื่องของชาวพุทธนี่ พูดให้มันสั้นที่สุด จำง่ายๆ อันดับต้น สุดคือไม่เบียดเบียน อันดับถัดมาไม่กำหนัดในกาม อันดับถัดมาก็ ไม่มีตัวตน ไม่หมดความรู้สึกว่าตัวตนหรือไม่มีความรู้สึกว่าตัวตน แต่แล้วมันก็ไม่พ้นที่จะเกี่ยวข้องกันทั้งสามอย่างคืออย่างสุดท้ายนั้นมันยืนอยู่เป็นประธาน ถ้าไม่มีตัวตนมันก็ไม่ฆ่า ไม่เบียดเบียนไม่อะไรหมดถ้ามันไม่มีตัวตนหรือไม่เห็นแก่ตน ถ้าไม่มีตัวตนไม่เห็นแก่ตนมันไม่กำหนัดในกามไม่ติดในกามารมณ์ เดี๋ยวนี้พูดต่อรองกันว่าถ้าคุณยังมีตัวตน มันก็เอากันอย่างนี้ ชั้นแรกอย่าเบียดเบียนอย่าเบียดเบียน อัพยาปัจจังไม่เบียดเบียน สำรวมในสัตว์มีชีวิตทั้งหลาย อย่าไปกระทบกระทั่งสัตว์ที่มีชีวิตเนี่ยมันเดือดร้อนเลยมันตาย นี่ก็เล็งไปในความสุขที่กว้างกว้างค่อนข้างจะเป็นเรื่องสังคมด้วย คือของหมู่ของคณะ ถ้าไม่เบียดเบียนกันมันก็เป็นสุข แต่ถ้าไม่เห็นแก่ตัวอดไม่ได้แล้วมันก็เบียดเบียนอยู่นะ นี่เรา จับใจความ ก็มันให้ได้ว่า ไม่เห็นแก่ตัว แล้วก็ไม่ปล่อยให้เผลอให้ประมาทกระทบกระทั่ง เบียดเบียนขัดแย้งในความ สงบสุขของผู้อื่น ไม่ใช่หมายแต่เพียงว่าแกล้งทำให้มันตาย ไม่ได้แกล้งทำให้มันตายแต่มันทำเป็นไปเพื่อผู้อื่นสัตว์อื่นพลอยลำบากเดือดร้อนนี่ใช้ไม่ได้ดังนั้นเรียกว่าใช้ไม่ได้ มันเป็นการเบียดเบียนอยู่ โดยเจตนาก็เบียดเบียนโดยไม่เจตนาก็ยังเป็นการเบียดเบียนเพราะคำนี้เขาหมายความอย่างนั้น เมื่อไม่มีการเบียดเบียนคือไม่กระทบกระทั่ง ไม่มีข้อขัดแย้งใดๆมันเป็นความสงบสุข ความขัดแย้งหมายถึงการทำลาย เรียกเป็นอุปัตถวะหรืออุบาทความขัดแย้ง คำเดียวกันคำว่าอุปัตถวะกับคำว่าอุบาทมันคำเดียวกัน ภาษาบาลีเรียกอุปัตถวะเนี่ยความขัดแย้งขัดแย้ง ไม่มีความขัดแย้งมันก็ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าอุปัตถวะ หรืออุบาท นั่นเราจงอยู่กันอย่ามีความขัดแย้งอย่างไม่มีความขัดแย้ง ในครอบครัวนี้อยู่กันกี่คนกี่คนมันก็เรียบร้อยกันดีไม่มีความขัดแย้ง มันก็ไม่มีการเบียดเบียนโดย ทุกอย่างทุกประการ ไม่มีเจตนา ก็ได้ไม่มีอย่างไม่มีเจตนาก็ได้ไม่มีอย่างมีเจตนาก็ได้ถ้ามัน ไม่มีการขัดแย้งใดๆมันก็หมดปัญหา มันต้องรับผิดชอบจนถึงกับว่า เพื่อคนอื่นเขาโง่บ้างนะ คุณจะไม่คิดเลย หรือจะมัวให้มัวปั่นมันโง่นี่มันมาทำกับฉันนี่ หรือมันมาทำให้มันเกิดเรื่อง ถ้าเราเป็นคนฉลาดจริงก็ป้องกันไม่ให้มันทำได้ไม่ให้มันเกิดเรื่องขึ้นมาได้ ป้องกันไม่ให้มันเกิดข้อขัดแย้งเพราะว่าอยู่กับคนโง่ อยู่กับคนโง่มันร้ายกาจมากมันมีปัญหามาก ถ้าอยู่กับคนโง่ได้มันก็ไม่มีการขัดแย้งใดๆ เพื่ออยู่กับเด็กทารกได้ มันก็ไม่มีขัดแย้งเหมือนกันนะ ข้อนี้สำคัญมากเตรียมตัวไว้เถอะ เตรียมตัวนะ เตรียมตัวสำหรับอยู่กับคนโง่ คนโง่นะโดยเฉพาะคนเห็นแก่ตัวนี่คนโง่ที่สุด เตรียมเราให้ดีสำหรับจะอยู่ร่วมโลกกับคนโง่ ถ้ามาอย่างนั้นจะลำบากเองโอเค แต่ฉันไม่รับผิดชอบฝ่ายนั้นมันทำนี่ ไม่พ้นมันไม่พ้นความทุกข์ไม่พ้นความลำบาก เราจะต้องเตรียมพร้อมฝ่ายเรา สำหรับอยู่ร่วมกับคนโง่ ไม่เปิดโอกาสให้คนโง่มันมีปัญหาหรือสร้างปัญหาหรืออะไรขึ้นมา นี่เรียกว่าปฏิบัติดี ครบถ้วนกว้างขวาง ในความหมายของคำว่ามันไม่เกิดความขัดแย้งไม่เกิดการเบียดเบียน ยิ่งบ้านเมืองเจริญอยู่กันมากมากแน่นอัดแล้วยิ่งมีปัญหามากอะที่มันจะเกิดความขัดแย้งหรือเกิด ปัญหามาจากคนโง่คนประมาทคนเห็นแก่ตัว ฆ่ากันตายไม่ทันรู้ ตั้งจิตเมตตา ภาษาบาลี เรียกว่าเป็นปุเรจาริกเป็นเบื้องหน้าเป็นเบื้องหน้าปุเรจาริก ตั้งจิตเมตตาเป็นปุเรจาริกเบื้องหน้าเบื้องหน้าเบื้องหน้าว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนั่น มี ความตั้งใจอย่างนั้นมีกฎเกณฑ์อย่างนั้นแล้วก็ปฏิบัติอย่างนั้น มันก็จะไม่เกิดการกระทบกระทั่งหรือการ เบียดเบียนหรืออะไร มันก็มาจากความไม่เห็นแก่ตัวมันจึงจะคิดอย่างนั้นได้ที่จะคิดว่ามันเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายกันนี่มันต้อง ไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ทุกคนเห็นแก่เพื่อนเห็นแก่ทั้งหมด เดี๋ยวนี้มันไม่เห็นอย่างนั้นนี่ มึงก็มึงกูก็กูก็อิจฉาริษยา แม้ไม่อิจฉาริษยามันก็ยังกระทบกระทั่งกันอยู่เพราะมันเห็นแก่ตัว เกิดข้อขัดแย้งกระทั่ง ขนาดใหญ่หลวงที่เรียกว่าสงครามสงคราม เป็นความขัดแย้ง ที่เกิดมาจากความเห็นแก่ตัว ของทั้งสองฝ่ายหรือของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นอย่างน้อยเป็นอย่างน้อย ส่วนมากมันก็เรียกว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ย ถ้าฝ่ายหนึ่งมันไม่เห็นแก่ตัวจริงมันให้อภัยมันเกิดไม่ได้มันเกิดไม่ได้นะ ถ้ามีสงครามรบกันได้แล้วก็ต้องมีความเห็นแก่ตัวทั้งสองฝ่ายแม้ว่าในรูปแบบที่มันต่างกันต่างกัน เพราะเราอาจจะหลีกเลี่ยงโดยไม่ต้องฆ่าไม่ต้องก่อสงครามก็ได้ ทำเสียอย่างอื่นก็ได้ นั่นให้ถือว่า ถ้ามีสงครามนั่นก็มันมีความ เห็นแก่ตัวทั้งสองฝ่ายมันก็เกิดความขัดแย้งก็ได้รบราฆ่าฟันกัน ไม่มีฝ่ายใดถูกได้ถ้ามันมีรบราฆ่าฟันกัน พระเจ้าจะลงโทษมันทั้งสองฝ่ายแหละเพราะพระเจ้าสอนไม่ให้มันเบียดเบียนกัน ไม่มีอ้างว่าฝ่ายไหนถูกฝ่ายไหนผิดลงโทษทั้งสองฝ่าย ข้อนี้อาจจะมีอยู่แล้วในบรรดาท่านทั้งหลายบางคนที่นั่งอยู่ที่นี่คนแก่ๆเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นตานี่ จะเคยถือเป็นหลักปฏิบัติไหม คือถ้าลูกเด็กๆหลานลูกหลานเนี่ยมันทะเลาะกัน ต้องตีทั้งสองฝ่าย โดยไม่มีฝ่ายใดผิดโดยฝ่ายเดียวหรือถูกฝ่ายเดียว ถ้ามีการทะเลาะกันต้องมีการตีทั้งสองฝ่าย โยมอาตมาเป็นอย่างนี้ โดยเฉพาะโยมผู้หญิง ถ้าทะเลาะกันทะเลาะกับน้องกับ ใครก็ตามมันตีทั้งสองฝ่ายเลย ไม่มีทางที่จะพิสูจน์ว่านั่นผิดควรจะตีแต่ฝ่ายนั่นฝ่ายเดียว ถ้ามีการทะเลาะกันตีทั้งสองฝ่ายมันมีส่วนผิดทั้งสองฝ่าย ส่วนผิดมากผิดน้อยหรือนั่นว่าค่อยว่าทีหลัง แต่ในชั้นแรกต้องให้ ได้รับโทษกันทั้งสองฝ่าย เพราะว่าถ้าอดกลั้นโดยความไม่เห็นแก่ตัวอดกลั้นเสียแล้วมันก็จะไม่ทะเลาะกันนี่ เราเห็นสงครามเกิดขึ้น มักจะคิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถูก ฝ่ายหนึ่งผิด มักคิดว่าไม่ถูก มันต้องเห็นแก่ตัว ด้วยกันทั้งสองฝ่ายไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง แต่มากหรือน้อย มาตั้งจิตคิดว่าเราเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ถ้าเขาล่วงเกินเรามาเราอดทนได้ยกเว้นให้อภัยให้เขาให้เขาสบายทั้งที่ทำให้เราเจ็บปวด ถ้าคิดอย่างนี้แล้วมันจะทะเลาะกันได้อย่างไงฮะ มันยอมเป็นฝ่ายเจ็บปวดเพื่อให้ฝ่ายหนึ่งสบาย เพราะว่ามันเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น นี่หลักเกณฑ์ข้อต้นมันเรื่องว่ามันไม่ให้เกิดการเบียดเบียน หรือแม้ที่สุดแต่การขัดแย้งเพียงแต่ขัดแย้งมันก็ไม่เกิด ทีนี้ตามปกตินิสัยมันมีแต่ความขัดแย้ง หรือจะเรียกอีกทีว่าความไม่ยอม ความยกหูชูหาง ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดความรู้สึกว่าไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมอยู่เบื้องล่างไม่ยอมเป็นเบื้องล่างเบี้ยล่างมันไม่ยอมนะ แต่อย่างนี้มันก็ต้อง มีข้อขัดแย้งต้องมีการปัดกระทบกระทั่งกันเสมอไป ยอมให้มันบ้าคนเดียวไปเสียบ้าง ก็ไม่เกิดเรื่อง ไม่ขัดแย้งกันฉันไม่ขัดแย้ง เรื่องไม่ขัดแย้งนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย พระพุทธเจ้าตรัส อย่างกำชับกำชับที่สุดเหมือนกับเรื่องอื่นๆนะ ตรัสกำชับไม่ให้ภิกษุทั้งหลาย กล่าวคำขัดแย้ง คือเรื่องมันมีว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกก็มีฝ่ายศัตรูก็ขัดแย้ง มันจะขัดแย้งกับช่างหัวมันเลยมันขัดแย้งไปฉันจะไม่ไปขัดแย้งตอบไม่ขัดแย้งตอบ แม้ว่าพระองค์จะสอนสั่งสอนโดยหลัก การอันที่มันผิดจากที่เขาถือกันอยู่แล้ว พระองค์ก็ไม่ขัดแย้งว่าไอ้นั่นมันผิดนั่นมันผิดอย่าเอากับมันอย่างนี้ ไม่มีทำอย่างนั้นเลย มีแต่บอกว่า ในขณะนี้ ใน หมู่นี้ธรรมวินัยนี้คือในลัทธินี้ของฉัน ทำอย่างนี้ถืออย่างนี้คิดอย่างนี้ท่านก็บอกไป ส่วนพวกอื่นเขาก็ทำไปตามที่เขาเคยทำหรือเขาต้องการ มันก็ไม่มีการขัดแย้งเลย เดี๋ยวนี้ถ้ามันไปมีอะไร สัจจาภินิเวศหัวแข็งหัวรั้นยึดถือของตัวว่า มึงผิดกูถูกมึงผิดกูถูกของมึงไม่มีส่วนถูกนี่มันก็ขัดแย้งแล้วก็เกิดเรื่อง พระพุทธเจ้าท่านจะไม่ขัดแย้ง เขาสอนกันอยู่ว่า นรกอยู่ใต้ดินใต้บาดาลสวรรค์อยู่บนฟ้าสูงสุด เขาสอนกันอยู่ก่อนพระพุทธเจ้า ทั่วไปในอินเดีย จะสอนกันมากี่ลัทธิกี่ชั่วลัทธิแล้วก็ไม่รู้แต่สอนกันมาอย่างนั้น พอพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นท่านก็ไม่ได้ว่ามันผิดเว้ยมันโง่เว้ย ท่านไม่บอกไม่พูดอย่างนั้นไม่พูดในลักษณะอย่างนั้น แต่กลับไปพูดว่า นรกอยู่ที่อายตนะทั้งหกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะตาหูจมูกลิ้นกายใจ สวรรค์ก็อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ในท่านผู้ยังบ่ายเบี่ยงทำนองว่า สวรรค์นรก ชนิดที่มันอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ มยาทิฏฐาฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้ว แต่ฉันไม่เอามายืนยันกับแก ฉันเห็นแล้วนรกที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ สวรรค์ที่อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ นี่ก็คืออาการที่ท่านไม่กล่าวคำขัดแย้งนี่ ใครๆก็รู้เอง จะชอบนรกที่ไหนก็เอาสิสวรรค์ที่ไหนก็เอาสิ ในที่สุด ก็ได้ ตรัสทำนองประกาศ เป็นพุทธอาณาให้ถือเป็นหลักเกณฑ์ว่า ตถาคต ไม่กล่าวคำขัดแย้ง กับใครๆในโลกนี้ในเทวโลกในมารโลกในพรหมโลก ในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณะและพราหมณ์ แม้เธอทั้งหลายก็จงเป็นผู้ไม่กล่าวคำขัดแย้ง กับใครๆในโลกนี้ ทั้งเทวดาทั้งมนุษย์ทั้ง พรหมโลกมารโลกในทุกๆโลก แล้วคุณก็คิดดูสิมันจะเกิดเรื่องอะไรได้จะเกิดเรื่องอะไรได้มันไม่กล่าวคำขัดแย้งใดๆ นี่ความไม่เบียดเบียนของพระพุทธเจ้าละเอียดสูงสุดเรียกว่าเป็นสมบัติผู้ดีเป็นผู้ดี ไม่เหมือนผู้พร่ายไอ้สักนิดก็ขัดข้อไอ้สักนิดก็ขัดแย้ง ยกหูชูหางกูไม่ยอมมึง นี่เรียกว่ามัน ต่างกันมากที่ว่าจะเป็นผู้ไม่เบียดเบียนผู้ไม่เบียดเบียน มันก็ได้เบียดเบียนกันด้วย อาวุธปากอาวุธปาก ถ้าทนไม่ไหวก็ใช้อาวุธจริง ระมัดระวังสังวรอย่าให้กระทบกระทั่งแก่สัตว์มีชีวิตใดๆ อย่างปานะภูเตสุสัญญโม สำรวมด้วยดีในสัตว์มีปานะทั้งหลาย นี่ความสุขข้อแรกข้อหนึ่งระดับหนึ่งชั้นหนึ่งระดับพื้นฐาน ปฏิบัติกันได้ กี่มากน้อยก็ลองดู ชาวพุทธ ถือหลักสัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ถ้าพวกที่เขาไม่ถือก็ฆ่ากันได้สบาย แต่บางทีแม้ศาสนาของเขาสอนอยู่ห้ามอยู่เขาก็ยังไม่เชื่อมันก็มีเหมือนกัน นี่เพราะว่าไม่เชื่อพระศาสดานะครับ เดี๋ยวนี้เอาเป็นว่าหรือว่าขอให้เป็นว่า ไม่เกิดการกระทบกระทั่งใดๆ แม้กับคนโง่ ทั้งที่เราต้องอยู่ร่วมโลกกับคนโง่ เข้าใจไหม ถ้าคุณไม่ยอมในข้อนี้คุณจะมีการกระทบ วันหนึ่งไม่รู้กี่ร้อยเรื่อง เพราะคนโง่มันมีมากมีรอบตัว ยิ่งเป็นพ่อเป็นแม่ยิ่งเป็นผู้ปกครองบังคับบัญชาครูบาอาจารย์และยิ่งมากยิ่งมากเพราะมันเกี่ยวข้องกับคนมาก เพราะมันแวดล้อมอยู่ด้วยคนมากซึ่งล้วนแต่เป็นคนโง่แล้วมันก็ไม่รู้ว่ามันโง่นั่น ถ้าเราจัดการเรื่องนี้ไม่ถูกต้องมันก็เต็มไปด้วยปัญหาด้วยความยุ่งยากลำบาก นั่นบางอย่างจึงยอมให้มัน โง่ อย่าไปต่อต้านอย่าไป ขัดขวางขัดคอนะ มันอยากโง่มันโง่ แต่แล้วมันก็ต้องดูว่ามันไม่อยากให้มันเกิดเรื่องอย่ามันกระทบกระทั่งมาถึงเรา จัดหลีกให้ดีๆนี่ยากหน่อย เพราะฉะนั้นมันต้อง เบียดเบียนกันแหละมันต้องเบียดเบียนกันแล้วไม่โดยตรงก็โดยอ้อมนะ หรือมันต้องฆ่ากันหรือต้องประกาศสงครามต้องมีสงคราม มีเมตตา เป็นเบื้องหน้า สิ่งมีชีวิตทั้งหลายเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ถือข้อนี้เป็นหลัก มันก็ปฏิบัติธรรมะ ข้อหนึ่งข้อต้นของความสุขทั้งสามข้อนี้ได้โดยง่ายๆโดยไม่ต้องสงสัย แต่ต้องดูว่ามันจะเป็นไปได้อย่างไร เพราะแต่ละคนละคนมันมีกิเลสอะไรของมันตัวกูของกู มันไม่ยอมทั้งมันโง่มันยังไม่ยอมทั้งมันผิดมันยังไม่ยอมนี่เอากับมันเลย มันก็เป็นเรื่องยากใช่ไหม ยิ่งถ้าเราไปถือว่าเราเป็นนายเป็นผู้บังคับบัญชาอยู่เหนือกว่าเราก็ยิ่งไม่ยอมอย่างนี้ก็ยิ่งไปกันใหญ่ฮะ ถ้าจะแก้ไขให้มันไม่ต้องกระทบกระทั่งกันให้มันเรียบร้อยกันแล้วมันมีผลดีทีหลังนี่ก็ได้ก็เป็นการดีมากครับข้อนี้ ให้ถือหลักที่ว่าเราเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายกันนะ จะไปปฏิบัติธรรมะข้อนี้ได้ ความสุขขั้นต้นขั้นแรก เกิดมาจากการไม่เบียดเบียนไม่เบียดเบียนไม่มีทางจะเบียดเบียนแม้แต่ความคิดก็ไม่มี เอาข้อหนึ่งเสร็จไปแล้วนะ ข้อสอง สุขาวิราคตาโลเกกามานังสมติกโม วิราคตาแปลความคลายกำหนัดความไม่กำหนัดปราศจากความกำหนัด กามานังสมติกโมนี่ ก้าวล่วงกามก้าวล่วงอำนาจของกามจะได้อำนาจของกามไม่ครอบงำได้กามานังสมติกโม ไอ้สิ่งเป็นกามเป็นกิเลสเป็นการมาครอบงำเราไม่ได้อันนี้เรียกว่ากามานังสมติกโม หรือว่าไม่มันมีจิตใจสูงมันจะไปหลงไหลในเรื่องของกามมีราคะ ผูกพันเหนียวแน่นด้วยความโง่ ราคะในทางกามทางเพศ ราคะในทาง ตัวตนก็มี ไม่ใช่มีแต่ในทางเพศ กำหนัดราคะในทางเพศเรียกว่ากามราคะ กำหนัดยินดีในสิ่งที่เป็นรูปธรรมล้วนๆไม่เกี่ยวกับกามเรียกว่า รูปราคะ ราคะในสิ่งที่เป็นรูป แล้วยังมีแถมสิ่งที่ไม่มีรูปก็เป็นที่ตั้งแห่งราคะเรียกว่าอรูปราคะ จำให้ดีจะมีสามคำกามราคะรูปราคะอรูปราคะ ราคะกำหนัดยินดี อารมณ์ของมันก็คือกามอย่างหนึ่ง สิ่งที่เป็นรูปล้วนๆแม้ไม่เกี่ยวกับกามนี่อีกอย่างหนึ่ง สิ่งที่ไม่มีรูปเลยไม่มีรูปเลย ก็ยิ่งไม่เกี่ยวกับกามนั่นก็ยังเป็นที่ตั้งแห่งราคะ เรื่องกามก็เรื่องเพศนะเรื่องรู้กันแล้วเรื่องผู้เรื่องเมียเรื่องหญิงเรื่องชาย กำหนัดในทางกาม แต่ทางรูปราคะนี่มันเป็นเรื่อง โง่ไปทางรูป หลงไหลในของรักเช่นของเล่นของเล่น ถ้าลงมันหลงแล้วมันก็รัก มันยอมหย่าผัวไม่ยอมเลิกเล่นไพ่ เรียกอะไรไม่รู้ไปเรียกเป็นคำกลอนมาลืมซะแล้ว บางคนรักไก่ชนรักนกเขายิ่งกว่าลูกกับเมียมี มันรักไก่ชนรักนกเขารักยิ่งกว่าลูกกับเมียมี แม้แต่รักในของสวยงามรักในเรื่องเพชรพลอยเพชรนิลจินดาอะไรอย่างนี้ก็รัก นี่ก็เรียกว่ารูปราคะ